สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะภายใน 7 วันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอดูไพ่3ใบกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรก 6 เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่ 2 เป็น Nine of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 3 จะเป็นไพ่4เหรียญนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใน 7 วันนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรก็คือ คุณอาจจะมีคนเนี่ยค่ะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากใครในเรื่องเงินเช่นกันนะคะ ซึ่งการช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยมันพอที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านปัญหาในเรื่องการเงินในช่วงนี้ไปได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผ่านไปถึงขั้นว่ามีเงินเก็บหรือทำให้การเงินไหลลื่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่มีคนที่เข้ามายืมเงินเนี่ยก็ขอให้คำแนะนำนะคะว่าอย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะได้คืนมายากสักนิดหน่อยนะคะ และทำให้การเงินติดขัดค่ะ